เมนูนี้คือ ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วนะคะ ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วเนี่ยถ้าเราไม่อยากจะใช้หม้อนึ่งนะคะ เราก็สามารถใช้กระทะแบบนี้ได้เลย หรือไม่จำเป็นต้องเป็นกระทะเทฟลอนแบบนี้นะคะ เป็นกระทะธรรมดาก็ได้ก็คือ เรา เอา วิธีทำก็คือล้างปลาให้สะอาด ล้างด้วยน้ำเกลือนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ล้างตามด้วยน้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าวก็คือข้าวที่เราจะหุงเนี่ยค่ะ เทน้ำ ที่เราล้างน้ำสองน้ำเนี่ยออกมา แล้วก็เราก็ลองเอามาแช่ปลาสักประมาณ 2-3 นาที แล้วก็ล้างออก แล้วก็ล้างผ่านด้วยน้ำเปล่าค่ะ ล้างเกลือด้วยขั้นแรกนะคะ ถ้าเราล้างเกลือกับน้ำซาวข้าวเนี่ย ปลาจะ ไม่คาวนะคะ ไม่ว่าจะทำยังไงเขาก็จะไม่คาว อย่างเช่นการทำตัวเนี้ย วางปลาลงกระทะเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องรอให้น้ำเดือด ปกติแล้วเขาบอกว่าถ้าน้ำไม่เดือด ปลาจะคาว แล้วก็เวลาใส่ลงไปในหม้อแล้วห้ามคนอะไรเงี้ย คือเทคนิคตัวเนี้ยก็คือลืมไปเลยนะคะ เคล็ดลับของความไม่คาวนี่คือ ล้างด้วยเกลือแล้วก็ล้างด้วยน้ำซาวข้าว แล้วก็วางปลาลงในกระทะอย่างเงี้ยค่ะ วางลงไปแล้วเราก็ ปลาเนี่ย หนังของเขาเนี่ยความมันมันจะไม่เยอะเท่าไหร่ มันก็จะทำให้หนังเนี่ย ลอกติดกระทะบางอันนะคะ เราก็จะทาด้วยน้ำมันมะกอกเนี่ยค่ะ ทาด้วยน้ำมันมะกอกได้ทานิดเดียว กลับซ้ายฝั่งหนึ่งแล้วก็กลับอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ทา แต่คือนิดเดียวนะคะ อันนี้เครื่องปรุงของ ปลานึ่งซีอิ๊วก็คือเนี่ยค่ะ ซอสไก่เทริยากิ แล้วก็ซีอิ๊วดำ มีแค่นี้นะคะ ก็เอาน้ำใส่ใช่ไหม เราเอาน้ำใส่ เราเอาปลาใส่ แล้วก็ เราก็ทาด้วยน้ำมันมะกอกที่หนังปลา สองฝั่งนิดเดียว แล้วก็หั่นหอมใหญ่ นะคะ แล้วก็พริกแห้ง แล้วก็กระเทียม แล้วก็หอมแดง แล้วก็ข่าสองแว่นสับสับสับให้ละเอียดนะคะ แล้วก็โรย สิ่งสำคัญของความไม่คาวของปลาเนี่ยก็คือ ขิงซอยนะคะ ขิงซอยเอามาโรย ที่ตัวปลาแล้วก็ตรงน้ำอยู่ในกระทะเนี่ยค่ะ แล้วเราก็เปิดไฟ ค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะคะ อันนี้เปิดที่ 7 แต่ตอนเราต้มใหม่ๆเราจะเปิดที่ 9 นะคะ แล้วก็ เนี่ยมันเดือดอย่างนี้ใช่ไหมก็ปล่อยไปเลยประมาณ10นาทีฝั่งนี้นะคะ แล้วก็เอาฝาหม้อปิดหรือถ้าไม่อยากปิดก็ไม่ต้องปิดค่ะก็เปิดไว้อย่างนี้แหละแล้วต้ม ต้มไปเรื่อยๆนะคะ แล้วพอ อีก10นาทีแล้วก็กลับฝั่งอีกด้านหนึ่ง ก็เอาฝาหม้อปิด ก็ เท่านี้เลย นี่คือ <laughs> ความง่ายของปลานึ่ง ซีอิ๊ว คือเวลาใครพูดว่าแบบปลานึ่งซีอิ๊วแล้วเขาก็จะไม่อยากทำเพราะว่า เหมือนกับว่ามันทำยากขั้นตอนยุ่งยากอันนี้คือขั้นตอนความง่ายๆแล้วก็รสชาติออกมาก็จะเป็น รสชาติ หวานนำเค็มนำ หวานเค็มนิดนึงนะคะก็คือนั่นแหละแล้วก็อย่างอื่นอ่ะก็คือไม่ได้ใส่อะไรเลยถ้ากันเลี่ยนนิดนึงก็คือเราก็ใส่พริกแห้งเข้าไป นะคะ ใส่พริกแห้งแล้วก็เนี่ยค่ะก็ต้มอบไปด้วยกันนี่ค่ะปลาตัวนี้ใช้เวลาประมาณ20นาทีแต่พอเราจะกินจริงๆเราก็ค่อยอุ่นนะคะ แล้วก็อุ่นไปอีกสัก5นาทีอะไรเงี้ย แต่ที่สำคัญก็คือทำให้เขาสุก เพราะเรากินนึ่งปลาสุกเราไม่ได้กินนึ่งปลาที่มันไม่สุกใช่ไหม แล้วก็ทำให้มันสุกรสชาติออกมาดีมากเลยนะคะ อันนี้คือขั้นตอนง่ายๆของการทำปลานึ่งซีอิ๊ว แบบง่ายๆเลยแต่ว่ามันจะมีเทคนิคแค่อย่างที่บอกไปค่ะลองทำดูนะคะสวัสดีค่ะ